วดที่ผ่านมาของอาจารย์นะคะ เพิ่นให้ คลิปแรกนะคะ คลิปแรกของอาจารย์เพิ่นให้ เลขวิ่งมี1มี8มี9นะคะ บนล่างนะคะ เลขวิ่ง เลข2ตัวอาจารย์จับให้93 83 94 58กับ51นะคะ เน้น94กับ93ตัวรองคือ58นะคะ ตัวกันกับ72กับ74เลข3ตัวก็จะมี958 928 194 851นะคะปลอไปกลับบนล่างนี่คืองวดที่ผ่านมานะคะกับปรากฏว่าเลขก็ออก58บนนะคะ นนทิยาก็สิให้พาไปชมนนทิยาลืมเว้านะคะงวดที่ผ่านมานี่คลิปที่2เป็นแค่ความฝันนะคะเด้อคลิปที่2อาจารย์ส่งมาให้แค่ ความฝันเป็น1881นะคะ กับบ่เข้านะคะคลิปที่2ให้มา1881กลับมาเข้าคลิปแรกคือคลิปนี้นะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยไปนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ว่างแล้วค่ะ
ครับไป เสียงมันชัดเจนบ่มีเสียงรบกวนบ่ครับ
บ่มีค่ะเพราะว่าอยู่ในห้องเก็บเสียงค่ะ
ว่าเสียงทั้งผมไหม
บ่ค่ะบ่ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เป็นไดน้อโศกมันบ่น้อ
โอ้ได้ก็บ่ถงทุนดอกอาจารย์มันเป็นเลข
แมน
บ่ค่อยมัก
เลขก็อ่านนำบัดนี้58
แม่นค่ะอั้นนำทั้งมันเป็นเลข โอ๊ยบอกบ่ถูกคือกันนนทิยาก็บ่มักคือกัน อยู่วัดอันนั้นเพิ่นก็เขียนให้อยู่ก็บ่มักปู่บึงกาฬเพิ่นก็ให้ตั้งแต่
ครับ
แรกๆเลยนนทิยาก็บ่มัก ทั้งเพิ่นเอามาลงงวดแรกก็แค่เบิ่งซื่อๆบ่สนใจแหมค่ะ
ครับผม
ถ้าเพิ่นลงหลายๆงวดแล้วก็สิ คนก็สิตามหลายอยู่เพิ่นเพิ่งเอามาลงแหมค่ะ
ครับผม
ทางของอาจารย์นี่ก็เพิ่งเอามาลงเนาะ
เอาไป นี่เขาเรื่องเลยเนาะเขาเรื่องเลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะ
ครับพร้อมแล้วเอาเลขวิ่งก่อนครับ
วิ่ง ค่ะ
มี0มี3มี7ครับ
มี0มี3มี7ค่ะ
ครับผม เน้นไปที่0หนักๆเลยครับสำหรับสายวิ่งเน้นไปที่0กับ7ครับ
เน้น0กับ7สำหรับผู้ใดมักวิ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จับคู่ครับจับคู่
ค่ะ
จับคู่ครับ <coughs> มี48ครับ
48ค่ะ
38
38ค่ะ
37
37ค่ะ
ครับผมแล้วก็มี05ครับผม
05ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผม สิว่างไป สี่คู่ก่อนเดี๋ยวผมจะมีอีกโค้งสุดท้ายอยู่ครับ
โค้งสุดท้าย อันเลขสองตัวนี้อาจารย์ให้ซื้อบนซื้อล่างไปกลับนำบ่ค่ะ
ครับ ครับไปกลับคือเก่าเหรอครับ
ไปกลับ
บลบล
ไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะ
ครับผม
เลขอยู่ในนี้มี48 38 37 05อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
ผมเน้น05ครับ05กับ48ครับ
เน้น05กับ48นนทิยาสิวงไว้นะคะเนาะ
ครับ37เป็นตัวรอง
37รอง
ครับผม แนวเลข3ตัวแล้วมี3คู่ครับ
3ตัว3ตัว มี3คู่
ครับผม
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
036ครับ
036ค่ะ
730
730ค่ะ
925ครับ
925ค่ะ
ครับผมที่3คู่ ต้นเน้นก็เน้น3ตัวก็คือ036กับ703ครับ
036กับ70เก็บ730มันบ่ค่ะ
703
อ๋อ703แสดงว่านนทิยาเขียนผิด
ครับผม
703กับ036หมดแล้วบ่ค่ะ
ครับหมดแล้วครับเดี๋ยว จะมีโค้งสุดท้ายอยู่
เดี๋ยว
ประมาณนู้นละใกล้ๆมืออีกพุ่นละครับเดี๋ยว มีโค้งสุดท้ายอยู่ครับ
นนทิยาขอทวนเลยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เลขเซียนประโคนชัยงวดวันที่16ธันวาคม2564เลขวิ่งเลขเด่นอาจารย์ให้วิ่ง0กับ3กับ7ตัวเน้นก็คือเลข0
ศูนย์เด่นกว่าหมู่เลยครับศูนย์
กับเลข ตัวเน้นคือเลข0กับเลข7แล้วก็จับคู่ให้ก็จะมี48
ครับผม
38 37 05ตัวเน้นของเลข2ตัวเป็น48กับ05ตรงกันบ่ค่ะ
ครับตรงกันแต่ว่า05นี่ให้เน้นที่สุดเลยนะครับ05
05เน้นที่สุดเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนให้ ว่าเน้น
ครับผม
แล้วก็ เลข3ตัวก็จะมี036 925 703ตรงกันบ่ค่ะ
ตรงกันครับตรงกัน
ค่ะตรงกันปอล่อไปกลับบนล่างนะคะแต่ว่าอาจารย์ว่าสิมีโค้งสุดท้ายอยู่มันบ่ค่ะใกล้ๆ
ครับมีครับมีเพราะว่าผม ยังปล่อยบ่ทันหมดอยู่เพราะว่าผมต้องพิจารณาอีกจัก
ค่ะ
คู่สองคู่อยู่ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่2นะคะที่อาจารย์ส่งมาให้นนทิยา
ครับผม
ก็ขอขอบคุณ
ครับผม
ค่ะอาจารย์นะคะเด้อสำหรับแนวทางเขารุดกับเพราะว่ากันบ่มีผู้ใดรู้เรื่องหน้านะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะเด้อบ่มีหยังอีกแล้วมันบ่ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนก็ ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อครับเด้อผมก็มั่นใจอยู่ครับงวดก็มั่นใจคืองวดที่ผ่านมาแหละครับ
ค่ะ ตัวเน้นก็มีแค่
ครับผมว่ามันเข้ามาสองงวดติดแล้วก็ยัง
ค่ะ
มีความมั่นใจ 100%คือเก่าครับ
ค่ะตัวเน้นจริงๆก็มีแค่05 เน้น
05 ครับ
05ตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะที่เน้นหลายๆเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผมขอให้แอดโชคดีเด้อให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ สาธุสมพรปากให้อาจารย์ได้คือกันนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนปักโคนชัยนะคะ เพิ่นให้งวดวันที่16ธันวาคม2564เนี่ยนะคะอาจารย์เพิ่นให้เลขวิ่งเลขเด่นสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นอาจารย์ให้0กับ3กับ7นะคะเพิ่นเน้นเลข0กับเลข7นะคะที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเลข2ตัวอาจารย์ให้48 38 37ตัวเน้นก็มี48กับ05นะคะ48 38 37 05นะคะเน้นคักๆก็คือ05ตัวเดียวนี้นะคะที่นนทิยาวงไว้ สาเหตุที่นนทิยาเขียนตัวเลขติดกันนี่ย่านมันเข้า โทรศัพท์บ่หมดนะคะคันเขียนห่างกันมันจะเห็นบ่หมดทุกตัวนนทิยาก็เลยเขียนใกล้ๆกันนะคะแล้วเลข3ตัวก็จะมี0 036 925 703นะคะ ตัวเน้นของเลข3ตัวก็จะมี036 กับ 703 ที่นนทิยาวงไว้นะคะปลอไปกับบนล่างนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะ อาจารย์เพิ่นก็แบ่งมาให้แล้วนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะต่องวดเลยนะคะ อาจารย์เพิ่นก็ มาอีกคลิปหนึ่งก็คือโค้งสุดท้ายนะคะใกล้ๆใกล้ๆมือเพิ่นก็สิส่งมาให้แล้วนนทิยาก็สิถ่ายเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมพิจารณานำกันนะคะ เป็นงวดที่2นะคะ ที่เพิ่นเอามาลงทั้งมวลนี่ก็เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนประโคนไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายสำนักนะคะ ใกล้มือคอยลงทุนนะคะ เปรียบเทียบกัน ตัวเลขมันก็เข้าได้รุดได้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ